ผมไม่ได้คนกำหนดราคาใครมีต้นทุนอย่างไรเขาก็มาขายอย่างนั้นแล้วเขาก็ตั้งราคาขายเองนะครับเราเป็นเพียงแพลตฟอร์มให้บริการนะครับเป็นช่องทางเป็นเครื่องมือให้เขาขายง่ายขึ้นวันนี้ถ้าไม่มีมังกรฟ้าเขาก็ไปขายใน Facebook นึกออกไหมฮะสรุป Facebook ขายเกินราคาเหรอครับถ้าวันนี้ผมโหผมขายแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลอตเตอรี่ทั้งหมด เฮ้ยอันนี้ผมยอมรับนะว่าอาจจะเป็นเพราะผมแต่วันนี้ผมอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะหรือทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้มีอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมคิดว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ขนาดนั้นนะก็เลยต้องกลับไปถามว่าแล้วไอ้เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ไหน ผมไม่สามารถไปกำชับราคาได้เพราะผมไม่ได้เป็นสิทธิ์ของสลากคือสลากทั้งหมดตรงเนี้ยไม่ใช่สิทธิ์ของผมผมต้องบอกว่าไม่ใช่สิทธิ์ของผมผมไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ณตอนนี้นะครับผมก็คือเป็นสิทธิ์ของผู้ที่นำมาสแกนนะเขาเชื่อใจเราเขาอยากขายแพลตฟอร์มเราแล้วเราก็อยากจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าอยู่กับเราแล้วปลอดภัยไม่มีใครมาสวมสิทธิ์แน่นอนนะครับมีรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาขอใบจริงได้อะไรอย่างนี้ครับแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมก็มีเกิดขึ้นมากมายนะครับในหลายๆแพลตฟอร์ม ผมก็คิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ ห้าล้านหกล้านใบเองนะ นะครับก็ประมาณว่าทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในออนไลน์เนี่ยแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เอง แค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในฐานะมุมมองของผมผมรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นเพราะเราจริงๆเหรอครับที่ ทำให้ลอตเตอรี่ราคา มันสูงนะครับผม เมื่อวานนี้ฮะมีเข้ามาตรวจสอบมาตรวจสอบสลากของเราว่าเฮ้ยเรามีสลากจริงไหมสองล้านใบก็ตรวจสอบว่าเรามีจริง แล้วก็ทำการซื้อ นะฮะผู้ใหญ่ซื้อเลยซื้อกดซื้อตรงนั้นเลยดูว่าเฮ้ยฉันจะซื้อเลขเนี้ยแล้วไปหาในคลังมีจริงไหม ก็มีจริงครับซื้อมีจริงทุกใบท่านรู้สึกท่านจะซื้ออยู่แปดใบนะครับแล้วท่านก็บอกให้เด็กไปหาใช้เวลาหาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเองครับนะฮะแปดใบนั้นจากคลังสองล้านนะนะฮะก็มาชี้แจงให้ท่านเห็นแล้วผมก็บอกท่านอีกว่าท่านลองกดเลขอีกหกตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับเพราะท่านซื้อไปแล้วถูกไหมฮะท่านกดเลขหกตัวนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วมีขึ้นในระบบไหม ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีขึ้นในระบบนะครับก็จึงเป็นเหตุที่ว่า เราก็ไม่ท่านก็มาเหมือนกับมาเยี่ยมเยียนมาตรวจสอบนะฮะเราก็ชี้ให้ท่านเห็นว่าให้เราทำธุรกิจแบบไหนแล้วก็วันนี้มังกรฟ้านะฮะมีรายได้ช่องทางเดียวนะครับผมก็คือรายได้จากค่าสแกนซึ่งซึ่งผมก็บอกอยู่แล้วว่าค่าสแกนของเรานะฮะมีอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า บาท สามถึงห้า บาทนี้แต่เราหักหนึ่งบาทนะครับเราชี้แจงมั้งแต่เปิดบริษัทเลยว่าเราหักหนึ่งบาทเพื่อทำโครงการในมุมของผมผมไม่ได้เห็นด้วย นะครับผมอยากให้ท่านมองมองถึงประชาชนนะครับเฮ้ยภาวะวันนี้มันมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะฮะไม่ว่าจะเรื่องเทคโนโลยีไม่ว่าจะเรื่องโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจฝืดเคืองไหนจะสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นถามว่ามันง่ายเหรอครับในการที่ที่เราจะทำมาหากินนะครับ นะฮะแต่วันนี้คนที่เขาเขาเขาทำมาหากินเขาอยากเขาอยากไปข้างหน้าเขาอยากมีช่องทางในการที่เขาสร้างรายได้กับครอบครัว นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ท่านเห็นอกเห็นใจนะฮะประชาชนที่โดนตัดโควต้าที่โดนตัดสิทธิ์นะฮะแล้วเขาก็ ก็ไม่ได้มีทางออกที่จะไป ไปขอความช่วยเหลือจากใครครับผมนะครับผมอ่ะผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อยากจะพัฒนานะฮะ Techsource พัฒนาประเทศชาตินะครับเพราะว่าเราเกิดมาจากปัญหาที่คือเรื่องโควิดจริงๆนะฮะคือก่อนโควิดเนี่ยผมไม่รู้นะว่าว่าราคาลอตเตอรี่เท่าไหร่นะครับผมไม่อยากให้โฟกัสเรื่องราคาลอตเตอรี่ครับแต่แค่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรที่ที่ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็พร้อมสนับสนุนนะฮะแล้วอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับถ้าวันนี้วันนี้ทางสำนักงานสลากทำออนไลน์เต็มตัวผมก็ยืนยันฮะว่า เรามาคุยกันดีกว่าเรามาช่วยกันพัฒนาดีกว่าครับเอาออนไลน์ทุกคนเข้ามาโคกันมาคุยกันมาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นถ้าวันนี้ออนไลน์ลอตเตอรี่เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ เจ๋งพอสมควรเลยนะอยากให้พี่ให้ความเป็นธรรมกับผมนะ ว่าเอ้ยหรือว่าหรือว่าผมเป็นจำเลยหรือเปล่า
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม